เตรียมแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ไฟเต็มบ่ทันได้ล้าง ฟังคำเตือนทางช่องกันค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะ หวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปอาจสิบ่ฮอด 8 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันแบตมันเต็มเร็วนะคะ โทรศัพท์จะได้ไปล้างเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มแล้ว ข้อมูลเต็ม อัดแต่คลิปแต่คลิปไว้ ถ่ายทั้งภาพนิ่งไว้ เก็บคอนเทนต์ไว้หลาย มันก็เลยไอ้นั่นนะพี่น้อง เต็ม แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ อาจสิบ่ฮอด 8 นาที เด้ ที่มันออกพี่น้อง 43 34 ตัวกลับจ้ะ 24 งวดนี้ไม่มานะ มาแต่นี่ เด่นไม่มา เด่นไม่มา แต่ว่ามันเข้านะพี่น้อง เข้า 43 34 นะ แคปหน้าจอโลดค่ะพี่น้อง สองสูตรชนกัน เฮ็ดสองสูตรมันชนกัน มันจะมีอยู่ 47 48 78 71 72 81 82 12 41 มันมีติด 8 มานี่ คือจังเขาเด่น 8 กับ 9 เลยพี่น้องเด้อ 9 บ่มี แต่มันมี 8 เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ สองสูตรมันซ้นกันมีแค่นั้นพี่น้อง สองสูตรนี่ซ้นกันนี่เข้าดีเด้อพี่น้องเด้อ